กลุ่มผู้ประท้วงรวมตัวกันบนท้องถนนในกรุงเทลอาวีฟ ชูธงชาติอิสราเอลและภาพของตัวประกันที่ถูกคุมตัวในกาซาเรียกร้องให้เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีบรรลุข้อตกลงกับกลุ่มฮามาสเพื่อยุติสงครามและปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลที่ยังคงถูกคุมขังอยู่ การชุมนุมของชาวอิสราเอลในครั้งนี้เกิดขึ้นทั่วประเทศนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ Disruption Day หรือวันแห่งความปั่นป่วน ถนนสายหลักหลายสายถูกปิดกั้นให้ประชาชนลงพื้นที่ประท้วงเพื่อเรียกร้องให้รัฐบาลให้ความสำคัญกับการนำตัวประกันกลับมา นอกจากนี้ชาวอิสราเอลได้รวมตัวหน้าสำนักงานนายกรัฐมนตรีในนครเยรูซาเล็มระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีเช่นกัน
We are here demonstrating in front of the cabinet, the government meeting that is supposed to discuss a, a deal, a deal for returning the hostages and end the fighting and the war. And we are here to remind our government that the deal needs to be sealed. All the hostages needs to come back home, and we need to stop the war in order to do this.
การชุมนุมยังถูกจัดขึ้นอีกหลายสิบแห่งทั่วประเทศรวมถึงบนทางหลวงสายหลักไปยังเมืองไฮฟาทางตอนเหนือและในสนามบินเบนกูเรียนด้วยครับสื่อท้องถิ่นรายงานว่าการประชุมคณะรัฐมนตรียังไม่มีการตัดสินใจใหม่ใดๆเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการทางการทหารครั้งใหม่ในกาซาซิตี้ ด้านกองทัพอิสราเอลสั่งเตรียมการสำหรับปฏิบัติการครั้งใหม่ในกาซาซิตี้แม้ว่าผู้ไกล่เกลี่ยระบุว่ายังรอคำตอบจากอิสราเอลต่อข้อตกลงหยุดยิงที่เสนอไว้ โดยกระทรวงการต่างประเทศกาตาร์เรียกร้องให้อิสราเอลตอบสนองต่อข้อตกลงหลังจากกลุ่มฮามาสยอมรับเงื่อนไขในข้อตกลงฉบับนี้แล้ว โดยฮามาสยืนยันว่าข้อตกลงหยุดยิงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ตัวประกันถูกปล่อยตัวและเนทันยาฮูต้องเป็นผู้รับผิดชอบต่อชีวิตของพวกเขา ข้อเสนอที่ถูกหยิบขึ้นมาก่อนหน้านี้เรียกร้องให้มีการหยุดยิง หกสิบ วันและการปล่อยตัวประกันที่ยังมีชีวิตอยู่ สิบ คนรวมถึงร่างผู้เสียชีวิต สิบแปด ร่าง ฝ่ายอิสราเอลจะปล่อยตัวประกันชาวปาเลสไตน์อีกประมาณ สองร้อย คนเช่นกัน เมื่อการหยุดยิงชั่วคราวเริ่มต้นขึ้นฮามาสและอิสราเอลจะเริ่มเจรจาเพื่อทำข้อตกลงหยุดยิงถาวรซึ่งรวมถึงการปล่อยตัวประกันที่เหลืออยู่ทั้งหมด โดยปัจจุบันตัวประกันชาวอิสราเอล ห้าสิบ คนยังถูกคุมตัวในกาซาในจำนวนนี้อิสราเอลเชื่อว่ามีเพียงประมาณ ยี่สิบ คนที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ ท่ามกลางความหวังในการยุติสงครามเพื่อปูทางไปสู่การให้ความช่วยเหลือตัวประกันและลดผลกระทบจากสงครามในด้านเศรษฐกิจและสังคมของอิสราเอลผลการสำรวจของสถาบันวิจัยในอิสราเอลพบว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ สามในสี่ ของชาวอิสราเอลเห็นด้วยทั้งหมดหรือเห็นด้วยบางส่วนกับคำกล่าวอ้างของรัฐบาลว่าไม่มีผู้บริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ในกาซานะครับอีกผลสำรวจหนึ่งก็น่าสนใจพบว่า เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของชาวอิสราเอลไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนมากนัก หรือไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนเลยจากความทุกข์ทรมานของชาวปาเลสไตน์ในกาซาซึ่งก็อยู่ในห้วงเวลาที่สหประชาชาติประกาศให้กาซาเผชิญกับภาวะอดอยากอย่างเป็นทางการด้วย ในเวลานี้นายกรัฐมนตรีอิสราเอลกำลังเผชิญแรงกดดัน จากพรรคฝ่ายขวาจัดที่คอยพยุงรัฐบาลผสม หลังจากพรรคฝ่ายขวาจัดเหล่านี้ได้ประกาศว่าจะถอนตัว ถ้าเนทันยาฮูตกลงยอมรับข้อตกลงหยุดยิง ด้านเนทันยาฮูยืนยันว่าการใช้กำลังทางการทหารเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการปกป้องความมั่นคงของอิสราเอลและกดดันให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันที่เหลือต่อไป แม้ว่าผู้ประท้วงบางส่วนจะระบุว่าพวกเขาแทบไม่มีความหวังว่านายกรัฐมนตรีจะเปลี่ยนแปลงแนวทางดังกล่าว แต่ก็ต้องการที่จะแสดงจุดยืนเพื่อต่อต้านนโยบายในครั้งนี้ครับ